อาจจะเล่นเพลงอะไรวันนี้
วันนี้ก็จะมาเล่นเพลงพ่อครับ พ่อเป็นภาษาปากยอนะครับ
เอาเลย
ก็จะเล่นเป็น ภาษาปากยอ มันตรงนี้ดิดังไหม
อีกตัวไม้อีกตัวนึงนะ ไม้กี่ตัว
ขออภัยครับต้องใช้ขาไม้สองตัวอีกไม้นึงจับตรงนี้ครับ
ถือไว้ประจวบถือไว้ที่นั่งหลับ
อีกตัวนี้ก็ตรงนี้นะใช่ตรงนี้ ขออภัยนะครับนิดนึง
ตั้งเสียงดีๆสายมันตึงว่ะ เดี๋ยวขายไม่ออกนะทำดีๆ
โอเค ฮาลาฮาลาเล เล เลเล ชาทอชาทอเป เปหมูเปหมูอาตากะปอ ชาทอเปหมูตะกะปอกะปอทีลาตาเบกอดอปือดอปือเว นาโอนาโอเลลอนาโอเลแล เฮเกโอโพเลปากเลเกลปาติอามือโดเล อาคาเน อาคาเนนาโอนาโอเลลอดอปือเวชอยเมเซ มูโคลอปอชอทอเก อาคาเน อาคาเนนาโอนาโอเลลอดอปือเวชอยเมเซ มูโคลอปอชอทอเก ฮาลาฮาลาเล เล ชาทอชาทอเปร เปรมูเปรมูอาตากาปอ โพชิตาลอปาตากาโพชิตาลอปาตากา อาคาเน อาคาเน นาโอนาโอเลอลอดอกปือเวชอยเมเซ มุโคลอปัวชอทอเก ขอบคุณมากครับ
อ้าว อาตมาฟังไม่รู้เรื่องเลยแปลได้เปล่า แปลด้วยสิ
แปลนิด
แปลว่าอะไร
ครับขออนุญาตแปลนิดหนึ่งครับ เพลงนี้ พูดถึงพ่อครับ กล่าวถึงความเป็นพ่อครับความเป็นพ่อ เปรียบเทียบเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าครับ อาจจะมีมากมายครับแต่ไม่อาจมีความสว่างเท่ากับ พระจันทร์หนึ่งดวงครับ ลูกๆนี่มีมากมายครับความสำคัญและศักยภาพอาจจะไม่เท่ากับพ่อหนึ่งคนนะ แล้วก็ พี่น้องเอ๋ยตอนนี้อยู่กันที่ไหนครับได้เวลาที่มาร่วมมารวมกัน ในเส้นทางที่พ่อพาทำครับเป็นเส้นทางที่สุขสำราญเบิกบานใจครับ ต่อให้บ้านเมืองจะ ถล่มฟ้าจะทลายครับ พี่น้องเอ๋ยเราจะร่วมกันกอบกู้ครับความหมายเพลงประมาณนี้ครับ
อืม
ครับผม
นั่นนะ
กันครับ
นี่คือปะเวเอ้ยอะไรนะ ปะ
ปะ ปอปอปลาสละไมตรีครับปะ
ปะ ปะเว
เวครับเป็นภาษาปากยอครับ
เว ปะเว
ครับเพื่อนๆจะเรียกว่าหยกครับชื่อสุดฟ้าหยกตามที่
อ๋อ อ๋อ
บัตรประชาชนครับ
ต้องปะเลยนะ
ครับปะเวนี่ปากยอครับปะเอาพบเจอปะ
ไม่ใช่ปะนะ ไม่ใช่ปะ
ครับมันจะปะยังไม่ได้เป็นปะครับตอนนี้
<laughs> สงสัยจะมีแววแล้วเนี่ย
มีแววนะ
<laughs> จะเป็นปะเมื่อไหร่มาเลยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีรับสมัครเลย